มาครับ อยู่กับผม MSK กับเกม DC Snap อ่ะ ไม่ใช่นะ DC Dual Force คือช่วงนี้เนี่ยผมได้ลองเล่นเกมการ์ดจาก DC ที่เพิ่งเปิด Beta Test ให้คนที่มี key ได้เล่นกันมาสักพักแล้ว ผมเล่นมาน่าจะประมาณ สิบ ชั่วโมงบวกๆแล้วนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่ารู้สึกยังไง แล้วผมก็คงอยากที่จะอธิบายตัวเกมคร่าวๆไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าเล่นมาสักพักแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ DC Dual Force เนี่ยเป็นเกมการ์ดจากทาง DC ที่มี mechanic ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียว มันจะต้องเริ่มจากการจัดการ์ด Leader ก่อน สอง ใบ เพื่อกำหนดสีหรือว่า faction ที่เราจะใช้ เช่นผมอยากเล่นซูเปอร์แมนกับแบทแมนก็ต้องจัด deck faction Might ที่เป็นสีแดงกับ Tactics ที่เป็นสีฟ้า หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องมาจัดการ์ดใน deck สี่สิบ ใบ แบ่งตามสีอย่างละ ยี่สิบ แต่ถ้าเรามี leader สีเดียวกันนะครับ เช่นเราเล่นเป็นทีมซูเปอร์แมนกับ Wonder Woman เราก็ต้องจัด deck สี่สิบ ใบจากสีแดง การต่อสู้ในเกมนี้นะครับ เป้าหมายง่ายๆ คือการจัดการ leader ของฝ่ายตรงข้ามให้ตายทั้งสองตัว การ์ดจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ คือ Action แล้วก็ Character Action ถ้าเกิดว่าให้เทียบกับเกมการ์ดทั่วๆไปมันก็คือการ์ดเวท ที่เราจะใช้เพื่อทำบางอย่างใส่ฝั่งเราหรือว่าฝั่งตรงข้าม เช่น buff ให้กับเพื่อนๆ หรือทำ damage ใส่การ์ดฝั่งตรงข้าม Character คือการ์ดตัวละคร มีพลังโจมตี มีเกราะ มีเอฟเฟกต์ แต่คลิปนี้ผมคงไม่ได้นั่งเจาะการ์ดแต่ละใบนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมาก ทางการ์ด Action แล้วก็ Character เนี่ยจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราจ่ายสิ่งที่เรียกว่า Resource โดยเกมนี้นะครับจะแบ่ง Resource ออกเป็น สาม ระดับคือ Bronze Silver แล้วก็ Gold ซึ่งจะเล่นการ์ดอะไรก็จะต้องจ่าย Resource อย่างมากตามการ์ดนั้นๆ ทีนี้ถึงช่วงตอบคำถามนะครับ ก่อนผมจะไปเล่นให้ดูเกมจริงๆ สักตาหนึ่งว่ามันมันดียังไงนะ หนึ่ง โหลดยังไง เล่นบนไหน ตอนนี้นะครับสามารถโหลดได้ที่เว็บหลักของเกมเลย คือ ดี ซี dual force ดอท คอม นะ หรือจะสามารถ Google ไปก็ได้ว่า DC Dual Force แต่การเข้าเล่นช่วงนี้นั้นนะจะต้องอาศัย Beta Key นะครับ ซึ่งคุณก็อาจจะต้องสมัครแล้วก็จะมี Beta Key ส่งมาในอีเมล ตรงเนี้ยก็ต้องไปพึ่งโชคชะตานะว่าเราจะได้รับ Beta Key ตรงเนี้ยเร็วแค่ไหน ตอนนี้ยังเปิดอยู่แค่ใน พี ซี แต่ในอนาคตนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีเวอร์ชันมือถือแน่นอน สอง Pay to Win ไหม ตอนนี้เกมยังไม่สามารถเติมเงินได้เลยนะครับแต่จากการลองเล่นพบว่าเกมแจกการ์ดค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูใน stream ที่ผมเล่นไป แจกแบบจุใจมาก อาจจะเพราะเกมนี้ไม่มีระบบ craft การ์ดด้วยนะ เพราะงั้นอาจจะต้องเปิดแพ็คอย่างเดียว แต่ถ้าเกมออกมาจริงเท่าที่ดูนะครับ คนทั่วๆไปก็น่าจะเติม season pass แล้วก็อยู่ได้นะครับ season pass ก็ rate ราคา สามร้อย กว่าบาท เหมือนกับเกมการ์ดทั่วๆไปนะ สาม สนุกไหม ผมรู้สึกว่าเกมนี้ให้กลิ่นอายความสนุกแบบ Heartstone เป็นเกมการ์ดเล่นไม่ยาก แต่ถ้าไม่ได้ลองเล่นเลยก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะเทคค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ keyword ต่างๆที่อยู่ในเกมเนี่ยเยอะมากๆ แต่ด้วยการจัด deck รูปแบบสองสีอีกเนี่ยมันยิ่งทำให้ mechanic ในการเล่นนะมันซับซ้อนมี combo ที่หลากหลาย แล้วก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่เกมนี้รีบเข็นออกมาเกินไปทำให้ตอนนี้ทั้งเรื่องภาพ เรื่องเสียง เรื่องความลื่นไหลในการเล่นยังจัดอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแย่ สี่ เทียบกับ Snap ได้ไหม ต้องตอบแบบตรงๆนะครับว่าไม่ได้เลย ผมมองว่าเขาอาจจะต้องการตีตลาดคนละแนวด้วยแหละ คือเกมนี้นะมันจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างรักเกมการ์ด แต่ Snap เนี่ยมันเข้าถึงผู้เล่นทั่วไปได้มากกว่าอยู่ละ DC Dual Force เนี่ยเอาง่ายๆนะครับ เกมหนึ่งใช้เวลาจบ ห้าถึงสิบห้า นาที การ์ดแต่ละใบต้องอ่านเทคประมาณ ยี่สิบ วิเพื่อที่จะเข้าใจการ์ดได้ จุดนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่าไม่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 สามารถวัดกับ Snap ได้นะครับ ข้อ ห้า ควรเล่นไหม ก็ถ้าเกิดว่าง่ายๆ ชอบเกมการ์ดก็จัดไม่ต้องรอนะครับ ผมก็เล่นเหมือนกันแถมได้เห็นตัวละคร ดี ซี นะ ตัวละคร ดี ซี ก็สวยๆ เท่ๆ ทั้งนั้นนะครับ เป็นมีความเป็น iconic ทั้ง Batman Superman Wonder Woman The Flash คนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครพวกนี้มันเด่นดังแค่ไหน อ่ะ ผมไม่ได้รับเงินจาก DC Dual Force มานะครับ เพราะงั้นผมก็คงไม่ได้แบบอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกอะไรขนาดนั้นนะ คะแนนเนี่ยให้ไปเลยที่ ห้าเต็มสิบ อยู่เพราะเกมยังไม่เสร็จ ทีนี้ผมได้บอกทุกอย่างกับเพื่อนๆไปละ อยากให้ดู gameplay สักตาหนึ่งนะครับว่ามันเหมาะมันสมมันควรที่จะเป็นเกมการ์ดที่เราอยากเล่นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแต่คงอธิบายได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่น gameplay ให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เราอยากเล่นกันหรือเปล่า ผมจะเล่นเป็น deck นี้นะครับ แบทแมนกับ Aquaman ผสมกันเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะ เอาอธิบายง่ายๆก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนั่นแหละ สีแดงเนี่ยก็จะโดดเด่นด้านของพลังนะครับ สีน้ำเงินก็จะโดดเด่นด้านการพลิกแพลง การใช้การ์ด cost น้อยๆ การจั่วการ์ด โอเค มาละได้คู่ต่อสู้แล้วนะครับ เป็นคุณฟิตศูนย์สามหนึ่งสอง ของเขาเป็นแบทแมนกับชาแซมนะครับ ง่ายๆคือเราต้องจัดการแบทแมนกับชาแซมให้ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น resource แล้วนะครับ เริ่มต้นมาก็ยังเป็นยังไม่มี resource เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุก turn เหมือนกับ Energy นั่นแหละ แล้วก็ตอนเริ่มเกมนะครับ จะจั่วการ์ดขึ้นมือ คนละสี่ใบนะ แล้วเราสามารถ mulligan ได้อ่ะทีนี้ผมก็จะ mulligan การ์ดที่มันแพงๆออกไปก่อน เพราะผมแบบอยากเล่นการ์ดราคาถูกก่อน เป็นตัวนี้มินาทอร์กับอัลเฟรด ดนตรีระทึกขวัญมาก เขาลงเป็น Stargirl นะครับ มี เอฟเฟกต์ Start Start ก็คือตอนเริ่ม turn นะ เริ่ม turn เมื่อไหร่ก็จะเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะติดนะครับ เริ่ม turn จะได้ Bronze Resource หนึ่งอัน เอฟเฟกต์ของ Stargirl ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมเล่นเป็น Minotaur ไปก่อน ลงตรงกลาง คือเกมเนี่ยมันจะเป็นระบบสามคูณสามช่องเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า Minotaur ผมอยู่ข้างหน้า Aquaman เงี้ยเขาก็ต้องฆ่า Minotaur ผมก่อน ถ้า Minotaur อยู่ข้างหน้าแบทแมนเขาก็ต้องฆ่า Minotaur ข้างหน้าแบทแมนก่อนเพื่อที่จะตีแบทแมนได้นะครับ นั้นเราจบไปก่อน ผมลงตรงกลางไปเลย เพราะว่าผมไม่คิด <laughs> อ่ะทีนี้เห็นนะเขาได้ Bronze Resource มาสามอันเลย จริงๆเขาได้สองอันแหละ แล้วก็เอฟเฟกของ Stargirl นะครับ เริ่ม turn ได้ Bronze Resource อีกอันหนึ่งทำให้เขาสามารถลงแหลกได้นะโหดมาก เขาลงมาเป็น Bluebird เป็นเอฟเฟกต์ Deploy นะครับ Deploy ก็คือพอลงสนามแล้วเอฟเฟกต์นั้นๆจะติดเลย เหมือนกับ Battle Cry หรือว่าเป็น On Review ของทาง Marvel Snap นะ เขาเล่นต่อมาเป็น Bruce Wayne นะครับ เป็นเหมือนกัน Effect Deploy แล้วก็ Effect Start นะ ผมควรที่จะเคลียร์ Bruce Wayne แล้วก็เคลียร์เจ้า Stargirl ให้ได้ โห เขา combo ติดมากๆนะครับ สีน้ำเงินสีเขียว combo กันก็โหดเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นทีมเขาเลย ยากมากที่เราจะสู้ ผมไม่รู้จะเคลียร์ตัวไหนเลยนะครับ มันอันตรายหมดทั้งสนามเลย โอเค แต่ตานี้เนี่ยผมมีชาร์จของ Leader นะครับ ชาร์จของ Leader ก็คือเราสามารถใช้ความสามารถของ Leader ในการ์ดได้นะ สิ่งที่ผมควรเคลียร์คือตรงกลางนะครับ สองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วย Aquaman ยังไม่ติดแต่ว่าเราสามารถเล่น Steve Trevor Steve Trevor จะทำให้ชาร์จ Leader เราขึ้นหนึ่งชาร์จ ผมก็เล่นเลย แล้วก็ชาร์จ Aquaman ขึ้นไป เป็นสามชาร์จ พอ Aquaman เป็นสามชาร์จเนี่ย ผมสามารถกดชาร์จ Aquaman เพื่อใช้เอฟเฟกต์ Aquaman ได้ครับ ได้ Attack สาม แล้วก็สุ่มเรียก Sea Creature มาตัวหนึ่ง คือเจ้าปลาตัวนี้ เสร็จแล้วผมกดเอฟเฟกต์ของ Batman ด้วย
I still have a few tricks up my sleeve.
Batman ก็จะได้ Attack สาม เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรียก Gadget ขึ้นมือได้หนึ่งใบ Gadget ที่ผมอยากได้คือ เอาเป็น Tear Gas ครับ แก๊สน้ำตา ผมต้องเคลียร์ หนึ่ง สอง สาม ให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าเคลียร์เหมือนกัน แต่เราเคลียร์ได้สูงสุด สาม ตัวนะ ก็เลือกเคลียร์คุ้มๆหน่อย ตรงนี้ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ครับ แล้วผมก็เล่นเป็น Alfred Pennyworth อาจจะสังเกตได้ว่าผมเล่นปุ๊บไอตัว Bronze Resource ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ โอเค เราจบ turn แค่นี้พอ การ์ดที่ไม่มีสีทองแดงสีเงินนะครับ มันก็คือการ์ดที่เราสามารถเล่นได้ฟรี turn นี้ฮีโร่ของเขาเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ แบทแมนใช้ได้แล้วเห็นไหม เขาก็กดสอง
I still have a few tricks up my sleeve.
ชาร์จ turn หน้าชาแซมเขาก็จะใช้ได้แบตเตอร์แรงมาก่อนครับสอง damage สอง damage ใส่มินเนอร์ทอร์เรา เห็นไหมเล่นๆจะสังเกตว่าเวลาแบบการ์ดมันออกเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเสียงมันไม่ค่อยที่จะตรงเท่าไหร่แล้วก็เวลาที่มันลงการ์ดอะไรเงี้ยมันดูช้าๆเนาะอันนี้คือก็เข้าใจได้นะครับเกมยัง <laughs> ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาอยู่โอเคเขาใช้การ์ดเวทไปเมื่อกี้ทำให้มีการ์ดสายฟ้าใน deck แล้วก็ทำให้ตัวนี้ตัวใหญ่มากห้าสามโอ้โหเขาเคลียร์ปลาผมเลยนะครับยังไม่ได้โชว์ปลาเลยแล้วก็แบทแมนตีสตีฟเทเวอร์ตายครับตอนนี้บอร์ดผมค่อนข้างตามเขาเล็กน้อยนะไอตัวนี้ทำอะไรได้โอ้มันลงมาตีเลยเหรอเก่งยังอะโอเคเรามีเป็นแบทวิงนะครับเราสามารถจ่าย Bronze Resource เพื่อเล่นแบทวิงได้ผมเล่นเลยผมเล่นแบทวิงอยู่ข้างหน้าอควาแมนแล้วกันเพราะผมอยากป้องกันอควาแมนแบทวิงมันก็จะเสกการ์ด gadget ขึ้นมือให้เราหนึ่งใบนะครับเสร็จแล้วผมกดเอฟเฟกต์ของแบทแมนต่อ
I still have a few tricks up my sleeve.
เรียก gadget ขึ้นมือหนึ่งใบผมเอาผ้าพันแผลครับปึ๊บขึ้นมาแล้วเราเล่นเป็นอันนี้ต่อก็คือควรเล่นไหมไม่ควรเลยควรแล้วกันนะครับผมจะเล่นเป็นผ้าพันแผลนะครับใส่ให้กับทางอควาแมนไปพอเล่นการ์ดนะครับแบทวิงมันจะโตเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะแล้วก็ตัวนี้ตีไปครับอัลเฟรดตีใส่แบทแมนจบ turn เข้มเข้มจะเข้มได้ไม่มากเพราะว่า turn นี้ชาแซมเขามาละชาแซมสามชาร์จเพิ่ม attack ให้ชาแซมห้านะครับแล้วก็เสกการ์ดสายฟ้าเข้าไปใน deck ใช้ละผมอาจจะโดนตีตรงนี้โอ้ผมโดนตีตรงนี้ได้นะเขาน่าจะอยากฆ่าตัวนี้ใช้การ์ด investment นะครับจั่วหนึ่งใบโอเคแย่อยู่แต่ turn หน้าเรามีแบทแมนมีปะเรายังไม่มีเนาะเรายังมีแค่ Bronze Resource อยู่สองใบวู้ไอตัวนี้เฟดดี้ฟรีแมน ผมยังไม่สามารถเล่นแบทแมนตัวใหญ่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ระดับ Gold Resource แต่ผมสามารถเล่นเป็นการ์ดสีเงินสองใบได้ก็คือเล่นเป็น Commissioner Gordon ครับ อ่ามันก็จะเสกรถมารถตำรวจ <laughs> แล้วผมก็จะเล่นเป็น Queen Hippolyta ครับ เพื่อ buff ทั้งสนามแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอารถเคลียร์ไป อัลเฟรดตีใส่แบทแมน ทำไมอัลเฟรดต้องตีใส่แบทแมนตลอด เออเกม เกมอย่าหลอนเกม อัลเฟรดจะตีกับแบทแมนแค่นี้เกมหลอนเลยนะครับ บอร์ดเราโอเคกว่าเขาเยอะเลยนะ คือผมมาเล่นโหดแล้วไง <laughs> คือนั่งเล่นมานาน นานประมาณแบบหลายชั่วโมงอ่ะ สิบชั่วโมงอ่ะ โหเขาจั่วสามใบนะครับ จ่าย Gold Resource เพื่อจั่วสามใบ เกมนี้ตอนนี้นะครับ การ์ด การ์ดจั่วมันจะเป็นอะไรที่โกงมากดีมากนะ
I still have a few tricks up my sleeve.
สำหรับ ดี ซี Dual Force ใช้แบทแมนต่อ แล้วแบทแมนเองก็เป็นฮีโร่ tier หนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแบบเริ่มต้นเล่นเงี้ย แบทแมนจะเป็นอะไรที่ดีมาก โกงมาก เขาใช้แบตเตอร์แรงมาเคลียร์อัลเฟรด ซึ่งผมว่าไม่ได้แคร์เท่าไหร่นะ เดี๋ยว turn หน้าผมก็จัดหนักเหมือนกัน ฮาวิบุลล็อกครับ หนึ่ง damage ยิงใส่กอร์ดอนเรา แล้วก็ trade กอร์ดอนทิ้งไป เดี๋ยวผมจะลงแบทแมนช่องกลาง turn หน้า แต่เกมค้างอยู่ เมื่อกี้เขาตีผมตายนะ ดีซี แมวสิ เออ เอ้าทำไมไม่ตายวะ เขาตีจริงปะเนี่ย งงมาก เรามีอะไรวะเมื่อกี้ เออผมงงเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยย้อนไปดูแล้วกัน แต่ไม่ตายเฉย Commissioner Gordon ของผม ผมลงเป็นแบทแมนครับ ตรงนี้ แล้วแบทแมนเนี่ย เวลาที่เราเล่นการ์ด gadget นะครับ การ์ดประเภทของแบทแมนมันจะทำให้เราได้จั่วการ์ด ผมก็จะใช้ไปเลย หนึ่งใบ เอ้ย เราใช้นี้ก่อน
I still have a few tricks up my sleeve.
ใช้เอฟเฟกต์แบท แมนก่อน เอาแบตเตอแรงขึ้นมือครับ แล้วผมใช้ Tear Gas ลด Attack ของใบนี้ไป แบทแมนก็จะทำให้ผมได้จั่วหนึ่งใบ เอากวาแมนกดเอฟเฟกต์ไปครับ อู้ปลาใหญ่ แล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อมาก็คือเล่นแบทคอมพิวเตอร์ด้วย จั่วสองใบ เพราะว่า resource ผมเหลือเยอะจัดๆเราก็ตีไปเลยนะครับ รีบฆ่าแบทแมนหน่อย เพราะว่าแบทแมนมันเก่งมาก แล้วผมก็ใช้ Band-Aid ด้วยนะครับ ในการ heal ไปไหนขึ้นไปดี heal แบทแมนแล้วกัน คือจังหวะที่ผมมีแบทแมนตัวใหญ่เนี่ย ผมก็อยากใช้การ์ดให้การ์ดมัน cycle ไปเรื่อยๆ จั่วเรื่อยๆ ตีไปอีก แน่นกว่าเยอะ แต่ตอนนี้เขาก็มีโอกาสพลิกเกมได้นะครับ เขามี Gold Resource เขามีบลออ่า มี Silver Resource นะ แล้วก็ใกล้จะมีเขายังไม่มี Hero Power ถ้าไม่มี Hero Power ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ บอร์ดผมแบบนำเยอะมาก ปลาผม สี่เก้า เคลียร์ยากมาก แบทแมนยังอยู่ข้างหลัง แต่ deck เขาเป็น deck เวทนะครับ deck เวทมันมันสวนเราได้อยู่แล้ว มันเคลียร์ไล่เคลียร์การ์ดเราได้หมดอยู่ ถ้าเกิดว่าเราประมาท แต่ผมประมาทไหมเหรอ ก็ก็ไม่นะ <laughs> เขาใช้ Lightning Bolt นะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่ผมบอกนะ ก็คือทำ damage สองแล้วก็จั่วหนึ่ง เล่นฟรี เล่นแมลง แมลงคือตีได้เลย อัลเฟรดลงมานะครับ อัลเฟรดจะเสกการ์ดผ้าพันแผล กดเอฟเฟกต์แบทแมนต่อ ทำ combo
I still have a few tricks up my sleeve.
ได้อยู่ เขา heal แบทแมนไป แมลงตีเราครับ เราแตก แมลงนี่ก็ต้องรีบเคลียร์อยู่นะ แบทแมน โอ้ แบทแมนตีอควาแมนเรา โอเค แต่ turn นี้เราเราแน่นกว่าเยอะนะครับ ผมสามารถลงควีนฮิปโปเลต้าได้ ผมมีอะไรบ้าง อู้ผมมีสิ่งนี้ Green Arrow ครับ ลงไปเลย เกมอย่าหลอน <laughs> เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ DC Dual Force โอเค อ่า Green Arrow No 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 เกมอย่าหลอน ขอลงก่อน โอเค ลงได้แล้วครับ เกมหลอนมาก แล้วก็ยิงไปครับ สอง damage ถ้า Green Arrow ฆ่าได้นะครับ จะสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้ครั้งหนึ่ง เกมหลอนเลย ไม่เอาดิ ขอ <laughs> ไม่เอา ขอยิงเอฟเฟกต์ก่อน โอเค ตายสักที <laughs> โคตรเฮฮาหันษามากเกมนี้ โอ้ย เกม เกมหลอนหรือว่าเมาส์ผมหลอนวะ ไม่แน่ใจละ แต่ผมว่าน่าจะเป็นที่เกมนะ เพราะว่าผม เอายัง ขอได้ยัง ขอ ขอ ขอตีได้ยัง นะครับ ขอเวลานอก โอเค มาละ กลับมาละ เกมหลอนๆนิดนึง แต่ แต่เรา เราได้อยู่ จบ turn ขอจบ turn ก่อน ไม่เอา โอ้โห DC Dual Force บั๊กเยอะมาก โอเคครับ จบได้ <laughs> เป็นประสบการณ์เล่นที่สุดยอดมาก อืม แต่ผมเพิ่งมาเป็นไออันเนี้ยหนักๆตอนที่มาอัดนะครับ แต่ตอนที่ไม่อัดก็เป็นแต่ไม่เยอะ แต่พอมาอัดนี่คือแบบมาถี่เลยบั๊กนี้ บั๊กที่แบบการ์ดหลอนๆเนี่ย โอเคเขาลงมาเป็นย่าชาแซม แล้วก็เอาชาแซมตีใส่ควีนฮิปโปเลต้าเรา เรายังมีปลากับแบทแมนอยู่นะ บอร์ดเราใหญ่กว่าเยอะ แต่เขามีโกลีซอสอีกช่องหนึ่ง เล่นเป็นอัลเฟรด เบาๆอยู่นะครับ โอ้ฮิวชาแซมขึ้นมาด้วย มาถึง turn ผมละ การ์ดอย่าหลอน ขอร้อง โอเค ได้อยู่กลับมาละ ผมมีอ่ะแบตเตอร์แรงเสกก่อน
I still have a few tricks up my sleeve.
เอาแบตเตอร์แรงขึ้นมือครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลงเป็นซูเปอร์บอยซูเปอร์บอยนะครับ กดไม่ค่อยจะติด ต้องค่อยๆนะ แล้วก็เล่นเป็นควีนฮิปโปลิต้าครับ โอเคเยี่ยม แล้วผมก็ใช้เป็นแบตเตอร์แรง ผมปิดเขาได้เลยปะ ปิดได้เลยปะ ปิดได้เลยดิ ถูกไหม ผมปิดได้เลยไหม ได้ เทียร์แก๊สครับ แล้วก็ใช้แบตเตอร์แรงสองทีใส่ ใส่ยาชาแซม สวยงามครับ แล้วเราก็เอาปาวานตีครับ เอาแบทแมนตีครับ แบตเตอร์แรงใส่อัลเฟรดไปทีนึงก่อน เอากำลังจะโชว์เท่เลย ก็จบนะครับ ประมาณนี้สำหรับ gameplay ของ DC Dual Force เดี๋ยวผมดูเสียงตอบรับก่อนแล้วกันก่อนที่จะลงคลิป deck ของเกมนี้นะ ขอดูก่อนว่าเพื่อนๆคิดยังไงกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ mechanic สนุกดี แต่บั๊กยังมีอยู่ เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วง beta นะครับ แล้วก็ความลื่นไหลอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยที่จะลื่นเท่าไหร่ เรื่องเสียงก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ห้าเต็มสิบสำหรับเกมนี้แต่สนุกนะครับ วันนี้ผม MSK ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมาก